สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูนิดานุชในช่วงภาษาไทยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูนิดานุชจะพาเด็กๆไปฝึกแต่งประโยคง่ายๆกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าวันนี้คุณครูนิดานุชมีคำอะไรมาให้เด็กๆฝึกแต่งประโยคกันบ้าง ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับคำที่เราจะนำไปแต่งประโยคกันวันนี้นะคะ มีทั้งหมด3คำนะคะ เรามาฝึกสะกดคำกันนะคะว่ามีคำว่าอะไรกันบ้าง คำแรกคำว่าฉัน สะกดได้ว่าฉออะนอฉัน คำที่สองคำว่าเห็น สะกดได้ว่า หอเอะนอเห็น คำที่สามคำว่ามี สะกดได้ว่า มออีมี เราทราบกันแล้วนะคะ ว่าคำที่เราจะนำไปแต่งประโยคมีทั้ง3คำนะคะ คำว่าฉัน คำว่าเห็น คำว่ามี เราจะนำทั้ง3คำนี้ไปแต่งประโยคกับสิ่งของที่คุณครูเตรียมไว้ให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อย่างแรกนะคะ เรียกว่าขนมค่ะ น้ำผลไม้ค่ะ พัดค่ะ กล้วยค่ะ และสุดท้ายนมค่ะ เดี๋ยวเราจะนำสิ่งเหล่านี้ไปแต่งประโยคกันนะคะ เรามาเริ่มต้นประโยคแรกเลยนะคะ เริ่มประโยคด้วยคำว่าฉัน เห็น กล้วย ประโยคที่สองค่ะ ฉัน เห็น ขนม ฉัน เห็น นม หรือใครจะเปลี่ยนเป็นหรือว่าเพิ่มเป็นนมหนึ่งกล่องก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราได้ฝึกแต่งประโยคด้วยกันด้วยคำว่าฉันเห็น ทีนี้คุณครูนิดานุชจะเปลี่ยนบางคำนะคะ จะเปลี่ยนคำว่าเห็นนะคะ เปลี่ยนเป็นคำอื่นนะคะ เปลี่ยนเป็นคำว่ามีนะคะ ก็จะได้คำว่า ฉันมี ทีนี้เราจะมานำสิ่งของมาใส่ด้านท้ายนะคะ แล้วก็มาฝึกแต่งประโยคกันค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ฉัน มี กล้วย ฉัน มี พัด ก็ได้ประโยคว่าฉันมีพัด ฉัน มี ขนม ก็ได้ประโยคว่าฉันมีขนม ฉัน มี น้ำผลไม้ ก็ได้ประโยคว่าฉันมีน้ำผลไม้หรือฉันมีน้ำผลไม้1กล่องก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการฝึกแต่งประโยคกับคุณครูนิดานุชในวันนี้ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะว่าคำที่คุณครูนิดานุชพาเด็กๆฝึกแต่งประโยคมีคำว่าอะไรกันบ้าง มีคำว่าฉัน เห็น มีเดี๋ยวเรามาฝึกทบทวนกันอีกครั้งนะคะในประโยคที่ว่าฉันเห็น ฉันเห็นขนม ฉันเห็น พัด ฉันเห็น นม ฉันเห็น กล้วย ฉันเห็น น้ำผลไม้ ทีนี้มาเปลี่ยนเป็นฉันมีบ้างนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะฉันมี พัด ฉันมี น้ำผลไม้ ฉันมี กล้วย ฉันมี ขนม และสุดท้ายฉันมีนมเห็นไหมคะเด็กๆว่าการแต่งประโยคไม่ยากเลยใช่ไหมคะทีนี้ลองให้เด็กๆนะคะนำประโยคที่ว่าฉันมีฉันเห็นไปแต่งประโยคกับสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวนักเรียนดูนะคะ สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยคุณครูนิดานุชขอจบเรื่องการฝึกแต่งประโยคไปแค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ